มันบอกให้ขาดเพราะว่าตอนนั้นเนาะมาต้นกลางเที่ยวไปฮอมอได้ไปได้สองเถื่อสามเถื่อสี่เถื่อมาทนี่เลยโควิดระบาดต้องไปคิด่าเออถอดดิมันคือมันเถื่อคือ,ค,อ,ค,อคือถอดอุย้ยถอดกะมันก็มีเนาะเถื่อเ้าท่อเนาะมันก็นกนต้องมีเ้าคิดไล่บัณฑิมันก็นจะเป็นลูกซึมเศร้าบัณฑิมันก็นจะ โล่งยังกับชิมาโค่หมดโลกงยังกับชิม้นมะเด่อพี่น้องเนาะเขาต้องบอคิดยังเลยกะว่าต้องมีกำลังใจให้กำลังใจเจ้าของแบบนี้นะเอาก็พยายามต้องคิดยังแบบว่าิม,มีิม,มียังิม,มีโอ้ยกดดันบอกบอก่าถืิมีอุปสรรคยัง ต,ตามเนาะสมีอุปสรรคแบบควงทางหลายๆอย่างแบบว่าอุปสรรคเลยว,ว่าอย่างแบบซับหนาซับลางเหมือนกดดัน บายดีพี่น้องกลับสวัสดีอีซีทุกทุกท่านที่เข้ามาชมสองตอนการนาแซ่ตอนนี้เฮากาตอนนี้เฮากาน,นั่งคล้องถ่าเนาะหรือว่าลอา่อถ่าการล่อคอยนี่มันทรมาน <c ười> การล่อคอยมันทรมาน,น์ตนะพี่น้องคือว่าหึงเฮงเนาะทีท่แต่งก็ว่าเฮิงเนาะใช่ปะข้าวถ่าน,าานยังคือกันมันจริเป็นหึงหรือว่าเฮงกัน ทางไปสิได้ยินเสียงรถทางก็คือไก่กลยติดทางกับสิ่งทีเสียงรถเนียรถก็เที่ยวลายเนอนกันเสียงบุญวันบุญวันตอนนี้เขากำลังร่อฐานโมไปว่าเขาวันเขาโทรนัดโมให้ให้มาใส่ยาตอนนี้เนาะเพื่อนกับเพื่อนกว้างเนาะตอนนี้เพื่อนกับเพื่อนกว้างเวียดเพิ่นลงมาจากห้องโมใหญ่ห้องโมเมืองพี่เนาะ เพื่อนไปเฮ็ดเบี้ยอยู่ห้องมอเมืองเพื่อนเป็นแพทย์อยู่ห้องมอเมือง,อยอยง,อองว่านนี่ว่วตุลกาไปปวดสุขภาพน้ำเพล่นแหละอยู่ห้องมอห้องบ้านใหญ่วัวตุลกาไปปวดสุขภาพน้ำเพล่นบ้านเพื่อนกับโบกไก่เนาะนี่จากเพื่อนวัวตุลกาไปนี่กับโบกขนาดกิโลเนาะเงินเพื่อนกับเพื่อนวัวตุลกาบกไก่ปันใดแต่ว่าเพื่อนเที่ยวไปเฮ็ดเบี้ยอยู่ห้องบ้านใหญ่เนาะอยห้องมอเมือง มืนอนี้เพิ่นพักกาศเพิ่นก็ถือโอกาสลงมาเลยกะสิมาใส่ยามบาตุนกาเลยอยู่เกันเพราะว่าสิมาปัวอยู่บ้านเดี๋ยวเที่ยวยาไม่กินเที่ยวเบื่องอากาศเพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลกับบาตุนกาตอนนี้ก็บนางเล่าถาเพิ่นจังหน่อยเดี๋ยวเพิ่นมาหอดเนาะเอาทูนัดกับเพิ่นแล้วเนาะเดี๋ยวเพิ่นมาเล่าัว่ดอะไรปียาพอดีอันตลายอย่งนั้นเราถอนเองราลับตื่นมาถอนเองแค่พอนกได้ รุนรุ่นตัวเดือดออะยาย่จิ มียากีดูกันเด้องมีสองแดงเง้นสองมีสอแดงมีสามีแบบออืมโดยม้มาแทงวกไม่มีที่โดยเเนั่เนียน่สแมีกิยาท้อดมีเนีนแ่เนน้างคาแต่ก็เนยล้างคาวแต่กินยาขาไม่ท้อง ม่ท่นจะมอยาทแม่กับคุณจำหายเลยสร้างเลสร้างก็ดีค่ะใช่อันนั้นเกาาวขยะองแงล้วเิ้เาสาวโอ้โหนาะจอจะองขีดมันมื่จะมากทด้าทีีเดิก่อิ ไ่ทเ็ท <ampa> ุกคนตอนนี <vocal En> <Metro> ้เากใสน้ำเกือไน่น้ำเกือกรตุ้นดอกตุกกตุ้นยไสามต้เีอกเนี่ยสามต้เนี่มยใช้ดตอนนี้ก็ใส่น้ำเกือบุื่นก็ใส่บุ้ื้ก็ใส่ใส่น้ำเกือสามน อยากอะไรนี่ยังเขียนไปอันครับยังสามครมจะบางครมสักยายังอยู่ยายาสามครัมน,าาน,นี่ตัวยามองคนปลายยาไปดีเนาะเพราะว่ามืออื่นเพิมมยย่นกระสุนมาใส่ยาให้ตุ่นกลาอีกมือฮื้อก็มาใส่อีก ใส่ประมาณสามสี่มือคุณใช้ยาไสามสี่มือแล้วก็ค,านานนคุณจะสมาในน้ำวิธีกินยาอีกคุณจเอายาใหม่เพิ่มตอนนี้คุณเอายาใม่ห้นะียยาใหมสองแพ้อินทนียไปกอนพือนเพิ่มยาใหม่เพิ่มอีกนี่ตัของยอสามหลอด้วยยา,ย,ายานให้เราเลยยี่หอยาไเยอใครก หลอดอยาคุยให้ไกลๆเดียวเดี๋ยวฉันดูนี่ยานี่คือรลอดอยางูดึงใสยย่ใหญ่รุมไปส่มน้ำกันงคืนมาหลักษาหัวเทือนเลยคลนรู้ป่วยหัวเทือนเลย คนเฮ็ดเวี้ยอยู่โร่วงบานใหญ่เนาะเมื่อวานเมาตุลกาปะมาตุลกาไปกวนน้ำเพื่อนอยู่โร่วงบานใหญ่ยังไงเมื่อวานไปกวนน้ำเพื่อนร่วงบานใหญ่คนเฮ็ดเวียอยู่วงบานใหญ่เนาะอยู่ในเมื่อมาตุลกาอะไรทุ่นน้ำเพิ่นว่าสิไปกวนสุขภาพมาตุลกาไปเพราะว่าเอาผมจ้ากับเพื่อนเราบ้านใกล้กันพี่น้องไหม บาดบาตนกครับบาดเพื่นเขบริด้ไกัน ok บาดนี่ไลกันก็ทีเดียวที่มงบาดใหญ่เขาก็ได้ปวนเันเอนนี่เพื like ่นครับบาต้นกาไปมือว่านี่ครับไปมือว่านี่เพื่อนาได้เอายาให้เพื่อนทากงเอายาให้เือนี่ที่ตูนเกยังกนี่สอนะตูนเกอดู bắt đầu cả phải xử lý sai thì mất xong thì này, này kinh nguyệt, cái men, xử lý dị giảm, rút giảm khí, giảm khí mất một là xong tu, cái lại nữa, cái sao bản luôn รวมมดคายก็เลยทราบบ่าแต่ว่ากหมู่ห่ืเนเจียวยาเปิงม่หูวรเสียเิบอครับปฏิตามเราลืมแต่ว่ามื่อวานเราตกลงไปกวดกมดอยู่มดมัดสามแซนป่ายมื่อ้านไปกวดม่ดสามเซนป่ายคาเป็นเงินบาทกับาิีตอยู่ประมาณบเกินคบาทประมาณ ก๊าลอยก๊บาทเนาะห่อวานี่มื่ออยู่ก็าลอยกวบาทมื่อนี้มื่ออก๊าลอยกบาทแต่ี่ว่าแ็บอกแพงเนาคัผ่นุกผาเนาะ้องแพงสุกผ่าทงไร้ทวเนาะเม่นี่กัเืนเมื่อนกับว้ที่แล้วมันเมื่อล่ยาเนาะตอนนี้เราเราผักทุกผ่เมาก่อน คนเราเนาะบุว่าบ uh ุห so ัวส so ิเจ็ดสิปวดยังใดเนาะถ้าต่บไปหัว่ามันสิเป็นสิเจ็ดสิปวดยังใดครับต้นกจบวุ้นแน่นอนเาสิมีคนเราเราเชื่อกระคือว่ายุ้ไม่แห้งยู่แต่เปลเปยน้วก็มาเป็นบาดเดียวคันมีเงินกระบางคนเขาไปใส่ตัวที่เนาะคันเรามีเงินกระคนสิเก็บไว้ใส่ยันจังเป็นเนาะคันมีเงินคันถ้ามีเงินกระคนเก็บไว้ยันไปใส่ยันแต่เปลีน พอคนเสียไปใส่ว่าคุมเครื่องหรือซื้เนเนอ,นอนนนเนี่ยบัตรจำป็นเนาะขึ้นเรื่องนี้แ้นี่ยบัตรจำป็นมากอะได้ใส่งเงินไปเนาะบัตรจำป็นมากอะได้ใส่เงินได้ยกมาจา 1, กกมม่ายคันคันห้ามบุกเย็่มห้องไว้บัตรห้ามเจ็บปินมากกับบุ๊มมีเงินซื้อยุคซื้อยาซื้อยุซื้อกินเวลาป่วยเนาะเสียงเงินเวลาเสียเอันแห้งใช้ไปหาตอนตอนเทาวันตอนท่าป่วยเท่าไปหาเงก,ก็ได้ไปฉันก็จะมาซื้อกินคาา่ะว่าห้าบุ๊มมีเงินหามบุกเย็่มไว้ ใส่ตอนจำเป็นนี่เนาะว่าต่องหิดหาเก็บคุ้มไว้เนาะว่าฉันยันจะเป็นแบบนี้เป็นรุ่เห็ดดูตายแล้วตายแล้วทุกคนตอนนี้กาน้ำเกลือกันสมุดแล้วเลยมันยังข้างให้สายน้อยนึงสวัสดี ยังาด่ใช้มด่ียบบอกบอกาพอรดยาติิกาพอรรับสาห่ายยังไงไอ้โน่จะพาไปมดก่อนท่านมุดครับเด็ยังเวลาเราเดินเปลงน้องเห็นยังมึงเปลงเด็กใช่ไหม โอ้ยลงว้ายรอกยังเลดเดียวใช่ไลงว้ขนาะลงไว้ายเก้าใช่ได้เนาะอยางซื้อเป็นเรื่องเป็นคำผมกนซื้อแล้เวไปตอบซื้อดีนี่น้ำเกลี่ยมขายนี่ายมันลงบนถนนเ้ารถ่ายจริงไหมเราถ่ายน้ำเกลี ขาวไม่ใลายตึกนคลู้สาวไม่ลงว้ไว้ยยุค่ลงว้ยเตืมดปุ๊ปีนูอีกปี้่งลงวัไว้ยมดวัยวัยจูบจูบกนอยากูลงจะะจูเนี่ยเกิดดลง จำยก่ค oh, yeah, no. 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 ื้ยาคลกลงลงอยู่เลยบาไบมบูาไเรบวบูพูดจไปมาซึมคลอน้ำแบบ อือรลุงอยู่เนาะนี่เลยมันลุงสาดถากันนึงถ่ายอีกหาหนาทีแเราถ่ายอีกท้าที่พี่นนางเบิ้งงปจะันทามหนาที่เนพี่เ้าะจิดตาเบิ้งปจทันทารนาที่เป็นน้ำเกลือเบิ้งเบิงไปเรือยชป้นน้ำเกลือเบิ้งจะปางนี้ปะมันลุงอยู่พ่ทหารนาที่นะพี่เนาไง บนหัอหน้าที่เราลงไว้อยู่เรียนสมุดเพาะวสิ่ดนี้ให้น้องสาวคนพอนอเกลางเพราะว่าเพราะว่าถ้าทอดเองนี่พอเราทอดเองบ่ได้เนาะถ้าทอดเองบ่ได้เพราะว่ามือเดียวถ้าทอดเองก็ยากถ่ยอดได้ยุติธรรมยากคนเดียว กัว่าบุมีไพ่ถอดแฮนดี้คือจะได้ถอดก้นเะด<ค>ียวเลยไหมเอ่อ่นี้มีน้องสาวใ่น้องสาวถอดไพเาลบยาลมคุณบมเิกยาวพี่ด้วาพี่ตัวกรพี่ตัวกม้วเป็นเปนนะมันไม่จะยาสบะยาสก็ด้ยัน่บุ้าตุนกานีคเคยเต่ไปนสยาสลบตัวบ่เคืสยยาคน ไปนยาสุกนี่บะตกาเคยได้ยมอเคยไปยาสกโอ้ยซจับตออเนี่มก็อสอด้งก็อสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมปืนไล้พี่ปืนทั้งีิเลตงก้อนนี่ั้งิก้อเต็ม้งอิมก้อเออคอยอยค เออมันน,นปนกรถองเลยอัน,นี้เตรียมะไรอะไรบเออ,เ,อ,อเดนออกมันกมมกโอ้กหลับปันโอ้ยขาปั้นแต่ว่าอีเอ,อ้ยเอาเอาใส่เดดออกเลือดนี่แบบี่บซุๆจะต้องอยาวทีมม่สอยจะปั้นเว้ย

ตอนนี้ก็กำลังถอดน้ำเกลือเป็นทีเหียบห้อยเนาะเพื่อสิเศร้าพี่เราอเอ้ยบุิเวนเรื่องง่าย,ยได้ปัวดโอ้ยเวิรลายไปว่าห้าปัวมาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่มาต้นากาเป็นตั้งแต่ก่อนดำหน้าอีกแล้วก็วปัวมาตลอดไปห้ามอยเรื่อย กบวเซากบวรบวเซาก็ไข่อยู่แต่วนมันกลับมาเป็นอีกมาเป็นอีกเทือที่สองตอนนั้นมันไข่ล้วตอนันมาเป็นอีกเทือที่2องมันบอกให้ขาดเพราะว่าตอนนั้นเนาะมาต้นกลางเที่ไปหมมอได้ไปเลยสองเทือสามเทือสี่เทือมาดนี้เลยโควิดระบาดโควิดระบาดแห้งบัดนี้ไปในเมืองกบ่ได้หาหมออยู่ในเมือง อยู่ตางแขวงกันไปบ่ได้เนาะเขาปิดไปเลยเขาไปบ่อไรในบ้านนี้เลยมาต้นกาก็เลยก็เลยบริกินยาบัานนี้ไปหหามอบ่ได้ก็เลยบไปเอายามากินบัานนี้แกมันจังหวะกลับมาเป็นอีกบริกินยาต่อเนื่องบัานนี้เลยมาต้นกาเลยไปหาหมอนี่ไก่นี่ให้เพิ่นกวดใหายจังหวะหัวปีนเอาได้เอาได้กับเพื่อนกา ยันยาห้กินไม่บัดไปกินยาแบบไม่อีกบัดก็ติดตามอาการไปเรื่อยว่าจะเซาหรือบ่เซาก็บ่แน่เนาะเฮาก็บ่แน่ใจเพิ่นแต่ว่าเพิ่นว่าให้กินยาเมื่อทิตนี้แหละให้เซากินแต่ว่าเรื่องเศร้าหรือบ่เซาเนี่ยเฮาก็บ่แน่ใจครับแต่ว่ากสุดดูแล็กชุดชุดเล็กแต่หมอเนาะหมอเพิ่นว่าให้กินยาในอาทิตย์เดียวเลยเซาเนาะให้เซากิน ให้กินจาแต่ภายในยอาทิตย์เดียวเท่านะั้นบ่ได้กินไลยไปกว่าหานหะันถนัดขั้นเศร้าคือสีดีน้อ,อนพี่น้องขึ้นสีมีแหงนี่เพื่อนว่าไปกวนม่ว่านี่หมอคนละมีกุดในลำใส่มีกุดในลำใสเนาะไม่มีกุดใ,ในกระเพาะเมื่อนว่าอย่างวะอย่างนอกขอนเอาบะถือลืมเลย มันเป็นกดนไรย,ยอนเนาะอันนี้เนี่ยเป็นมีกดในมีกดในลำไส้โม่มามีกดในลำไส้เปิ้งก็ใส่นน้ำเกลือให้ทุกนึงมันนี่กันออื่นมาใส่อีกมืเพิ่อมาใส่อีกใส่จนจนมืดน้ำเกลือสามตุก็กกกกกมาสักยาให้จนประมาณบอกว่าถือบ่กสำนักสำรังอยู่ขอโทษขออไฟน้ำพี่น้องเดอ้เอพอพิพาทประกรันใดขอตรวขอวขอไฟน้ำพี่น้องเรไร หมอคนมาเบือนเสียวยามาให้ไม่เสียวยามาเพิ่มให้อีกให้กินอีกสําหรับยาตัวนี้ก็กินไปเรื่อยเนาะแต่ว่าเพิ่อนเสียวยามันเติมมาอีกเบือนมันเติมให้ไม่กินเติมจะกระสิเป็นยาก็บโบว่าสิเป็นยาเนี่ยเป็นรูปเป็นทรงการออื่นเนาะว่าสิเป็นไดายาเนี่ยคือจะมาเติมครับผักเป็นกําลังใจมาตุนกาเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแข็งใจให้มาตุนกาในทรงแข็งใจมา มาหายบาตุนกาเนาะแต่ว่าป่วยก,ตก,ก็ต้องการกำลังใจเนาะต้องการกำลังใจจากเอฟซีไล,ล่ๆหม่องไล่บอลเังร่างแข็งใจบาตุนกาเด้อพี่น้องเดอ้อจังสิได้หายจากโรคไข้ไข้เจ็บคนเฮามันก็นอยู่กับคนเฮาเน่ะมันก็ขึ้นอยู่กับกำลังใจเนาะแล้วก็หลายๆอย่างมันขึ้นอยู่กับจิตใจคือกัน คันว่าเออมีกำลังใจมันก็มันก็ซ้าไว้เนาะสำหรับบาตุนกายคนอื่นก็สิบนเน่กับบนเน่ใจเนาะการสีคือคือกันแหละคนอื่นกันแต่ละคนมันก็ต้องการกำลังใจเนาะคันมีกำลังใจมันก็มีแห้งมันก็สีลูกพาไปเจ็บไปสิมาเบียดเบียนสมาไกลเนาะึ้นอยู่กับกำลังใจกับความคิดของเฮาเนาะคนเฮามันก็มีหลายอย่างคัน เรามีกำลังใจกับแล้วก็บุมีความคิดเกิดบุรีคิดร้ายมันก็มันก็ลูกพายเจ็บกับซิวมาเบียดเบียดเนาเแาคิดร้ายบัณฑิตมันก็จะเป็นลูกซึมเสาบัณฑิตลูกเนี้ยก็จะมาโคมเวอร์ลูกเนี้ก็จะมาโคมดเวอร์นี่น้องเขาต้องบอกคิดยังแล้วก็ว่าต้องมีกำลังใจให้กำลังใจเจ้าของแบบนี้นะ เขาก็พยายามไปต้องคิดยังแบบว่าสิมีสิมียังสิมีโอ้ยกดดันมากกูถือสิมีอุปสรรคยังกระตามเนาะสิมีอุปสรรคแบบขวางทางหลายๆอย่างแบบว่าอุปสรรคเลยเพราะเ่างี้ก็แบบซับหนาซับหลังเหมือนกดดัน มีอุปสรรคหลายๆอย่างมาตัดทางมีคนมาควงทางเขาก็ต้องเขาก็ต้องให้กำลังใจเจ้าของเขาก็ต้องไปคิดมันมันสิมีอุปสรรคใหญ่สุดม่ได้หรก็ต้องพาพื้นบืนไปให้ไปให้ได้เนาะต้องคิดว่าเออถอดดิบางคือบางเทือกขึ้นขึ้นถอดอุ้ยถอดดิกะมันก็มีเนาะเถื่อเอาถอดนาะมันก็ต้องมีเธอหนึ่งสองมันก็ต้องมีจากเถื่อกมันเถื่อหนึ่งมันก็ต้องมีจากเถื่อเนาะเธอเอาถอด เขาคงไปต้องไปทอนเนาะให้กำลังใจเจ้าของว่าปัญตองมียังเกิดขึ้นเขาต้องคิดไว้ว่าปัญตองไปคิดมั้ยคิดว่าบุญยังเกิดขึ้นคิดว่ามีบุญยังเกิดขึ้นหรือเปพรมันจะมียังมาโค้งทางมายาเนาะฉลหรบรรจจกบันอุปสรรคหลายร้ายมีแต่อุปสรรคหน่อยร้าย,ายหาเงินหาคำ้ำเจ้าข,ของตอนนี้ก็ป่วยนี่ตอนนี้ก็ป่วยก็ยังมืออื่นมาหาเงิน ก็บ,บริโซนว่าชีวิตเจ้าของสิบป่วยกับบริแคกับ,บมือไปห้าเงินเื้อคือบุญยังเกิดขึ้นน้องเพื่อนี่แหละคนเฮาเนาะสู่ชีวิตเขาาดเงินมาแบบนี้ข้าดเงินมาสู่ชีวิตสูส่ๆได้พี่น้องเด้อ FC ทุกๆคนทั้งการใดที่เจออุปสรรคอยู่กับสูส่ๆเนาไม่ต้องท้อเขามีตีนมีมือ เขามีขาแข็งมีตีนนิ้วมือครบสุดเนอกจากมันต้องไปท่อว่าสิอยู่สิกินอะไรเสียได้ยังสิกลุ่มเจ้าของเนาะเขามีตีนนิ้วมือแล้วก็แล้วก็ห้าเอาเฮ็ดเอาเนาะอย่างไรยังกับมือกับมีเฮ็ดเอาคนที่แขนกุดขาขาดเขายังบางคนเขายังขาดไปเขายังเข้าัปยังเห็ดเป็นอะไรเขาก็ยังอยู่ได้เนาะเขายังเบื่อไป เออคุณเฮามันก็นต่างกันมาคกนก็คิดอีกแบบนึงบางคกนก็มีตีมีมืออยู่กันยังคิดแบบว่าถอดสิยูสิกินอะไรสิหากินอะไรมีตีมีมือเนาะก็ไปหาก,กินเนาะต้ะองไปถอดได้พี่เนาะแล้วก็ซูซูออสิลาคลิปสนีได้พี่นอ้องเด้พอพาไปรุ่งลังแห่งใจมาตุนการแน่แลหรับคลิปนะี้ก็บเซรีจบซัมมี่ไปพอนคลิปหน้าพี่นอ้อง สบายดีพี你่เนาะ。